สวัสดีค่ะ กลับมาพบเราอีกแล้วนะคะ กับลพบุรีหนังสั้นนะคะวันนี้จะมีนำมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของค่ายนะคะ ค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายตอนนี้เป็นค่ายเล็กๆเออตอนนี้ก็จะแบบว่ามายิ่งใหญ่เหมือนเหมือนพวกเราในตอนนี้โอ้โหนั่นน่ะสินะตื่นเต้นมากเลย กับค่ายกลางร่มโปรดักชั่นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่นะคะท่านผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องราวเรื่องนี้จะเก็บความอบอุ่นไว้ในใจท่านผู้ชมก็ได้ค่ะ กับอิ่มอุ่น
And today, I'm officially missing you.